คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ วันนี้ตามคุณเยาวรักษ์โบราณมูลไปเที่ยววัดกันดีกว่านะคะ แต่ว่าวัดนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีมีความแปลกเขายังไม่บอกว่าวัดอะไรนะ
ครับ วัดอะไรฮะ เขาสุกิมไม่ใช่เหรอ
วัดแห่งหนึ่ง จริงเหรอ
ใช่ป่ะอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไปอ่านเป็นเขาสุกิมได้ไงเอ้ยนี่ไงวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนี่ไง
ใจเย็นๆจริงเหรอ
อ่า
อ้าวงั้นก็ไปเลยแล้วกันนะคะ
ถ้าทางจะง่วงจริงนะเนี่ยคนเนี้ย คุณไปกินอะไรมานะคุณ ฮะ
กินขนม
เออ
ที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว
หรือทำตาเยิ้มเลยเซ็กซี่เชีย
ฮะ
โอ้ย
เซ็กซี่เหรอ
เออ
อุ้ยนี่แค่ตานะเนี่ยไม่อยากจะคุย
แต่ถ้าเห็นคุณเนี่ยเสื่อมแน่นอนน่ะ จริง
โอ้ ไปดูกันค่ะ
ที่นี่คือวัดเขาสุกิมสำนักปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง สามารถขึ้นได้ 2 วิธี คือการนั่งรถรางและเดินขึ้นบันไดค่ะ คุณผู้ชมน่าจะเดาออกนะคะว่าดิฉันจะเลือกใช้วิธีไหน ถูกต้องแล้วค่ะ นั่งรถรางสบายๆ ไม่ต้องเมื่อยนะคะ รถรางที่นี่นั่งฟรีไม่เสียตังค่ะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อาคาร 4 ชั้นนี้มีชื่อว่าตึก 60 ปีเฉลิมพระเกียรติค่ะ เราจะเริ่มกันที่ชั้น 2 ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและสรีระหลวงปู่สมชายทิตวิริโย ผู้ก่อตั้งและเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมค่ะ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเล่าให้ฟังนะคะว่าวัดเขาสุกิมสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระอาจารย์สมชายค่ะ
ที่แรกหลวงปู่สมชาย ท่านมาอยู่ที่วัดเนินดินแดง พอออกพรรษาแล้วท่านก็มาบำเพ็ญที่เขาลูกนี้ ที่บำเพ็ญภาวนา ญาติโยมก็เลยเกิดศรัทธามีความเลื่อมใส ก็เลยสร้างที่พักที่อะไรขึ้นชั่วคราว มาตั้งแต่ปี 2506 ก็อยู่กันมาเรื่อยๆ ก็สร้างถาวรวัตถุ ที่เกิดขึ้นก็ด้วยกำลังแรงศรัทธาของญาติโยมทั้งนั้น เมื่อก่อนพระเดชพระคุณท่านก็ไม่ชอบสร้างอะไรมาก เอาเฉพาะที่เรียกว่ากุฏิเล็กๆพออยู่ได้ ทีนี้พอท่านเดินทางไปประเทศอินเดีย ไปเห็นความมโหฬารของประเทศอินเดียวัตถุโบราณเก่าๆนะ ที่อะไรนาลันทาเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่าง ตลอดทั้งไอ้ ทัชมาฮาลอะไรพวกเนี้ย ไปดูแล้วก็เกิดจินตนาการขึ้นว่า วัตถุนี่มันก็สำคัญอยู่ วัตถุนี่เป็นเครื่องชี้บอก เหมือนกับว่า มันพูดไม่ได้แต่มันแสดงให้เห็น แล้วก็มาประชุมกับคณะศิษย์ว่าถ้าท่านสร้างวัตถุโบราณสร้างถาวรวัตถุขึ้นเนี่ย จะดูแลให้ท่านไหมท่านว่าอย่างนี้นะไอ้เรื่องสร้างมันไม่ยากมันสำคัญผู้ดูแล มันเป็นภาระกับผู้ดูแล ก็เลยสร้างนี่ขึ้นมา
หลังจากนั้นนะคะพุทธศาสนิกชนทั้งไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะชาวจีนก็ได้มาร่วมทำบุญเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่บริเวณชั้น 3 แห่งนี้นะคะก็ได้มีการรวบรวมโบราณวัตถุหลากหลายชิ้นไว้ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปโบราณรวมถึงข้าวของเครื่องใช้และอาวุธของคนในสมัยก่อนค่ะ จานชามเก่าภายในพิพิธภัณฑ์มีหลายยุคหลายสมัยด้วยกันค่ะทั้งสมัยสุโขทัยอยุธยา รวมถึงเครื่องปั้นดินเผาจากบ้านเชียง ส่วนอาวุธก็มีทั้งมีดหอกและดาบค่ะ และนี่ก็คือพลอยแดงหรือทับทิมสยามของดีเมืองจันทร์ที่ปัจจุบันหายากยิ่งก็มีให้ชมเช่นเดียวกันค่ะ และที่โดดเด่นไม่แพ้สิ่งใดนะคะก็คือเฟอร์นิเจอร์ประดับมุกชุดใหญ่จากประเทศจีนจำนวนหลายสิบชุดเหล่านี้ซึ่งก็ตั้งเรียงรายยึดพื้นที่ชั้น 3 มากกว่าครึ่งเลยทีเดียวค่ะ
จะมีทุกอย่างที่เป็นของเก่า ของเก่าโบราณ ของที่เขาเสียแล้วที่ใช้ไม่ได้เอามาท่านก็มาจัดให้เป็นเรียบร้อย ของที่เก่าชำรุดทรุดโทรมท่านก็ไม่ทิ้งท่านก็เอามาจัดมาอะไร ทีนี้คนที่มาเที่ยวพอมาเห็นเขาก็อยากมาถวายทีนี้ เอาทิ้งไว้ที่บ้านก็เกะกะเฉยๆ เอามาถวายหลวงปู่ดีกว่าหลวงปู่มาจัดให้เป็นระเบียบ เพื่อให้คนมาศึกษา แล้วก็ยกให้เป็นของ กรมศิลป์ คือกรมศิลป์จะมาลงทะเบียนไว้
ส่วนที่ชั้น 4 นะคะ คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งบูรพาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน เช่นหลวงปู่มั่นและหลวงปู่เสาเป็นต้นค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์บูรพาจารย์แห่งนี้นะคะ ถูกประดับด้วยแจกันยักษ์ลวดลายสวยงามกว่า100 ใบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแต่ละใบนะคะถูกนำมาจากเมืองจีนทั้งนั้นค่ะ โดยลวดลายที่ปรากฏบนแจกันแต่ละใบคือเทพนิยายจีนซึ่งไม่ซ้ำกันเลย และแต่ละใบนะคะมีความวิจิตรงดงามมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหยกแกะสลักรูปแบบต่างๆที่สวยงาม ซึ่งไม่สามารถประเมินค่าได้ให้ชมอีกด้วย สมบัติล้ำค่าเหล่านี้วัดเขาสุกิมเปิดให้ชมฟรีทุกวันนะคะ และนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีที่พักสำหรับผู้ที่มาเยือนอีกด้วยค่ะ โดยขณะนี้นะคะทางวัดเขาสุกิมกำลังดำเนินการก่อสร้างพระมหาเจดีย์บูรพาธิตวิริยา ประชาสามัคคี เพื่อให้เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของพระอัครสาวก และเป็นสถานที่ศึกษาพระไตรปิฎก3ภาษาด้วยค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
อ้าวโอ้ยนี่ผมก็ยังไม่เคยไปเลยนะ
ไปสิ
เอ
เดี๋ยวยังมีโอกาสได้ไปนะไปเลย
อ เอายังมีโอกาส
หุยกลัว
ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไปได้หมดแหละ
ก็นั่นแหละ ก็กลัวว่าจะไม่ได้ไป
มันจะมีปัญหาอะไรที่ไม่ได้ไป ผมถามหน่อย
มันไม่แน่ไงคนเราไม่แน่ไม่นอนชีวิตคนเรา
คุณละสิ ตาเหมือนจะหลับอยู่ตลอดเวลา
ไม่หลับหรอก
ไปโดนของมาหรือเปล่าเนี่ยถามจริง
โดนข้าวเหนียวอะสิ
ไม่ใช่โดนใครเสกของใส่หรืออะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ดูหน้าดำๆนะมัน
จริงเปล่า
สะเดาะเคราะห์หน่อยไหม
สะเดาะยังไงครับพ่อหมอคะ สะเดาะยังไง
เอามา200ก่อนค่าอาหาร
โอ๊ย ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยเรียกว่าไถแล้วอย่างเงี้ย
เที่ยงนี้
พักกันก่อนนะคะ
ตามใจ
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง